คลิปนี้จะมาแชร์ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้กับโรสแมรี่ที่บ้าน อย่างแรกเลยก็คือไตรโคเดอร์มาใช้ป้องกันและกำจัดเชื้อราที่ก่อให้เกิดรากเน่าใบเน่า ซึ่งเป็นโรคอันดับแรกๆที่เราพบเจอในโรสแมรี่ค่ะ แบบนี้จะเป็นชนิดผงอยู่ในซอง ก็ใส่ทั้งซองนี้ลงไปในถังฉีด ยี่สิบ ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นทั่วทั้งสวนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรสแมรี่กุหลาบเยวีล่า คือเราก็ใช้กับพืชทุกชนิดในบ้านเลย เพราะไม่อยากให้เป็นเชื้อรา คืออย่างในบ้านเราอ่ะก็ไม่ค่อยใช้สารเคมีกำจัดพวกศัตรูพืชหรือว่าแมลงสักเท่าไหร่ เพราะว่าในบ้านก็จะมีมีเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงค่ะ ก็จะเน้นใช้เป็นชีวภัณฑ์ พวกสารที่สกัดมาจากพืชหรือสารสกัดมาจากธรรมชาติ อีกอย่างก็คือมันก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สารเคมีขนาดนั้นค่ะ ยอมรับนะคะว่าบางต้นบ้านเรามันก็ไม่ได้สวยมาก มีโรคเต็มไปหมดเลย อย่างเช่นต้นนี้ ความที่ฝนตกทุกวันเลยก็ไม่ค่อยได้ออกมาดูสวน ยอดมันดำๆ แล้วก็ใบมีจุดๆ เหมือนมีตัวอะไรมากิน รับรองค่ะ ตัวนี้แน่นอน ตัวหนอนที่ได้นี่ก็กำลังอวบเลย ถ้าพอเราเห็นว่ามันมีตัวหนอนมาอย่างเงี้ย เราก็จะยังไม่ใช้สารใดๆนะคะ ก็จะใช้วิธีหยิบออกแล้วก็บี้ทิ้ง แล้วก็จะสำรวจดูต้นอื่นๆด้วยค่ะว่ามีอีกไหม เราจะใช้พวกชีวภัณฑ์ฉีดพ่นก็ต่อเมื่อมันระบาดหนัก คือในวันหนึ่งมีมากกว่า สามสี่ ตัว แล้วก็เจอติดๆกันหลายๆวันแบบนั้นค่ะ ถึงใช้พวกยาฉีดพ่น แล้วก็มีประสบการณ์ครั้งหนึ่งค่ะ เคยผสมชีวภัณฑ์ในน้ำ น่าจะอัตราส่วนเยอะเกินไป แล้วเราก็ฉีดในปริมาณที่แบบฉีดแล้วฉีดอีก ฉีดซ้ำๆหลายๆรอบ เพราะกลัวว่ามันจะไม่เห็นผล กลายเป็นว่าใบอ่อนๆอ่ะเริ่มไหม้เลย นี่ก็เป็นข้อควรระวังที่ควรจะผสมในอัตราส่วนที่เขาแนะนำ ต้นนี้ก็กำลังรักษามวลปีกแก้วอยู่ค่ะ เริ่มเห็นแสงสว่างแล้วเมื่อน้องแตกยอดใบใหม่ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะใช้วิธีการฉีดพ่นเหมือนกันค่ะ โดยใช้ชีวภัณฑ์กำจัดพวกแมลงเพลี้ยมดเป็นต้น ส่วนต้นนี้เห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ น้องกลับมาฟื้นคืนได้ หลังจากที่โดนมวลปีกแก้วดูดน้ำเลี้ยงจากใบจนต้นเกือบจะตาย เราใช้ตัวนี้ค่ะ เอาไว้กำจัดแมลงพวกมวลปีกแก้ว ก็คือผสมน้ำตามอัตราส่วนที่เขาให้ไว้แล้วก็ฉีดพ่นทางใบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกำจัดหนอน ถ้ามันระบาดหนักๆถึงค่อยใช้ ถึงพวกปุ๋ยเอาไว้บำรุงดินนะคะ ก็จะใช้เป็นพวกปุ๋ยคอก มูลไส้เดือน มูลวัวอย่างนี้ เราว่าค่อนข้างดี ที่บ้านจะหลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ เพราะว่าเราไม่มีความรู้การใช้ปุ๋ยเคมี เคยใช้แล้วน้องตายเลยนะ คือใส่เยอะเกินไปอ่ะ อีกวันหนึ่งคือเหี่ยวทั้งต้นเลยก็มีค่ะ เลยหลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ยเคมีมาใช้พวกปุ๋ยคอกแบบนี้น่าจะเหมาะกับเรามากกว่า หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ดูเขาเขียวขึ้นนะคะ ใบที่ได้เนี่ยก็จะสวย เหมือนพอเขามีสารอาหารในดินมากขึ้น เขาก็จะส่งไปที่ใบค่ะ อย่างต้นเนี้ยอันนี้เอามาปลูกกับผักชีฝรั่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปผักชีฝรั่งสวยแซงหน้าเลยค่ะ